ดีค่ะ สุธิมาพรหมมีค่ะ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมศิลป์ถิ่นเจ้าพระยาค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ก็กลุ่มจัดตั้งมาเมื่อปี 2553 นะคะ แล้วก็ทำเองขายเอง ขายจากออกงานเอง ออกร้านเอง ซื้อบูธเอง แล้วก็จุดเปลี่ยนก็คือได้เข้าไปอยู่พัฒนาชุมชน โดยคุณติ๋วนะคะ ให้เข้าไปอยู่ในระบบคัดสรร ก็ได้เข้าสู่ OTOP ปีแรกอยู่ได้4ดาว ผลงานกระเป๋าจักรยานนะคะ ได้4ดาวนะคะ ก็เป็นจุดเปลี่ยนของกลุ่มที่ได้เข้าไปอยู่ใน OTOP สามารถมีช่องทางการจำหน่ายมากขึ้น มีลูกค้ามากขึ้น ที่เราไปออกงานเมืองทองได้ สมาชิกกลุ่มประมาณ 50 กว่าคนค่ะ อยู่ตามหมู่บ้านต่างๆ แต่ละที่เราไม่ได้จำกัดว่าหมู่บ้านเรากี่คน คือเรายึดแต่ว่าคนที่อยากมีรายได้อยากมีอาชีพเสริม เราก็ไปสอนให้ แล้วก็เก็บงานมาประกอบเองที่กลุ่ม สินค้าที่แตกต่างของกลุ่มนะคะ ปีอันนี้คือคัดสรรเมื่อปี 2562 ตัวนี้ 5 ดาว ยกระดับมาจากสินค้าที่เราส่งออกญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มา ตกแต่งเพื่อที่จะยกระดับสินค้าจาก จังหวัดชัยนาทเรามีสินค้าผักตบชวากันหลายกลุ่มเนาะ แล้วเราก็อยากทำอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา แล้วก็ เป็นงานของเราโดยเฉพาะเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้คือเอกลักษณ์ของเรา 5 ดาวนะคะ งานปัก โดยที่ใช้ปักลงกับตัวสินค้าทุกอย่าง ใช้ริบบิ้นปัก แล้วก็ตกแต่งทุกอย่าง ทำมือตลอด เราไม่ได้เอาสินค้ามาแปะนะคะ ตัวนี้คือตัวชูโรงของเรา แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือเราสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามาต่อยอดเป็นอีกผลงานหนึ่ง โดยที่อันนี้ก็คือเอกลักษณ์ของเราเหมือนกัน แล้วก็ส่วนมากก็โมบาย พวกนี้คือแต่งสินค้า อันนี้เป็นส่วนของเซ็นทรัลที่สั่งเราผลิตนะคะ อันนี้คือเอกลักษณ์ของเรา นะคะ ตัวแต่งโมบายนะคะ แล้วก็สินค้า อีกตัวหนึ่งก็คือสินค้าแม่ค้าออนไลน์ ตอนนี้คือยกผลงานให้แม่ค้าออนไลน์ค่ะ เพราะเราส่งแค่ตัวเปลือยนะคะ แล้วให้น้องๆที่เขาขายออนไลน์ ไปสร้างแบรนด์ของน้องเขาเอง ไปสร้างอาชีพของน้องเขาเองอีกส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้คืออาชีพแม่ค้าออนไลน์ แต่ตัวนี้ก็ยังถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ เพราะว่าถ้าเราไปออกงานเมืองทองหรือที่ไหน ตัวนี้ก็คืออ่ะกลุ่มสุธิมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือยังขึ้นชื่ออยู่ นะคะ ตัวนี้ ก็จะมี Facebook Line ของที่กลุ่มนะคะ สุธิมา สามารถดูได้นะคะ LINE ก็สุธิมาค่ะ เบอร์โทรก็ 0869319995 แล้วก็ 0652292979 2 เบอร์นะคะ เบอร์โทรติดต่อ